แปลประโยคเก่งหนังสือธรรมบทภาคที่หนึ่ง เรื่องแห่งปริพาชกชื่อว่าสญชัย หน้าแปดสิบหกตั้งแต่สัทธาจตุปริสมัชเชนิสินโนธัมมังเทเสนโตเป็นต้นไป สัทธาอันว่าพระศาสดานิสินโนประทับนั่งแล้วจตุปริสมัชเชในท่ามกลางแห่งบริษัทสี่เทเสนโตทรงแสดงอยู่ธัมมังซึ่งธรรม ทิสวาทรงเห็นแล้ว สหายเกซึ่งสหายทั้งหลายทเวสองเตเหล่านั้น ทุระโตแต่ที่ไกลวะเทียว อามันเตสิตรัสเรียกมาแล้วภิกขูซึ่งภิกษุทั้งหลายวจเนนะด้วยพระรำรัสอิติว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สหายการว่าสหายทั้งหลายทเวสองเอเตเหล่านั้น โกลิโตคืออันว่าโกลิตะจะด้วย อุปติโสคืออันว่าอุปติสสะจะด้วย อาคัจฉันติย่อมมา เอตังสหายกะยุคขังอันว่าคู่แห่งสหายนั่น สาวกะยุคขังเป็นคู่แห่งสาวก อัคคังเป็นคู่อันเลิศ พัทธยุคขังเป็นคู่อันเจริญเมของเราภวิสติจักเป็นอิติดังนี้ สหายการว่าสหายทั้งหลายทเวสองเตเหล่านั้นวันทิตวาถวายบังคมแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดานิสีทิงสุนั่งแล้วเอกมันตังณที่สุดส่วนข้างหนึ่งสหายการว่าสหายทั้งหลายทเวสองเตเหล่านั้นอโวจุงได้กราบทูลแล้ว เอตังวจนังซึ่งคำนั่นภัควันตังกะพระผู้มีพระภาคเจ้าอิติว่า พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมายังอันว่าข้าพระองค์ทั้งหลายรับภัยยามะพึงได้ ปัพพชังซึ่งการบรรพชาสันติเกในสำนัก ภัควโตของพระผู้มีพระภาคเจ้า มายังอันว่าข้าพระองค์ทั้งหลายรับภัยยามะพึงได้ อุปสัมปทังซึ่งการอุปสมบทสันติเกในสำนัก ภควโตของพระผู้มีพระภาคเจ้าอิติดังนี้ภควาอันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าอโวจะได้ตรัสแล้วอิติว่าตุมเหอันว่าท่านทั้งหลาย ภิกขโวเป็นภิกษุหุตวาเป็น เอถะจงมาอิติดังนี้ อาหะตรัสแล้วอิติว่าธัมโมอันว่าธรรมมยาอันเราสวากขาโตกล่าวดีแล้ว ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายจรัถะจงประพฤติพรหมจริยังซึ่งพรหมจรรย์อันตกิริยายะเพื่ออันกระทำซึ่งที่สุดทุกขสะแห่งทุกข์สัมมาโดยชอบอิติดังนี้ชนานว่าชนทั้งหลายสเพปิแม้ทั้งปวงอิทธิมยปตะจีวรธรา เป็นผู้ทรงไว้ซึ่งบาทและจีวรอันสำเร็จแล้วด้วยฤทธิ์วสสติกัตเถราวิยะวิยะเป็นราวกะว่าวสสติกัตเถราพระเถระผู้ประกอบแล้วด้วยร้อยแห่งการฝนอเหสุงได้เป็นแล้วอัฏฐครั้งนั้นสัทธาอันว่าพระศาสดาธรรมเทศนายังพระธรรมเทศนาวัฏเทสิทรงให้เจริญแล้วจริยาวเสนะด้วยอำนาจแห่งความประพฤติปริสายะแห่งบริษัทสหายกานังของสหายทั้งหลายทวินนางสองเนสังเหล่านั้นอวเสสาปริภาชกาปริภาชการว่าปริภาชกทั้งหลายอวเสสาผู้เหลือลงทเปตวาเว้นแล้วอคสาวเกซึ่งพระอัครสาวกทั้งหลายทเวสองปาปุนิงสุบรรลุแล้วอรหัตตังซึ่งความเป็นแห่งพระอรหันต์ปนะก็อุปริมัคคกิจจัง อันว่ากิจด้วยมรรคในเบื้องต้นอคสาวกานังของพระอัครสาวกทั้งหลายณนิฏฐาสิไม่สำเร็จแล้ว ปุจฉาอันว่าอันถามอิติว่า อุปริมัคคกิจจังอันว่ากิจด้วยมรรคในเบื้องต้นอคสาวกานังของพระอัครสาวกทั้งหลายณนิฏฐาสิไม่สำเร็จแล้วกิงการณาเพราะเหตุอะไรอิติดังนี้ วิสัชนังอันว่าอันแก้อิติว่า อุปริมัคคกิจจังอันว่ากิจด้วยมรรคในเบื้องต้นอคสาวกานังของพระอัครสาวกทั้งหลายณนิฏฐาสิไม่สำเร็จแล้ว สาวกปารมีญาณัสสะมหันตตายะ ขีตายะเพราะความที่ สาวกปารมีญาณัสสะแห่งสาวกบารมีญาณ มหันตะขีดเป็นคุณใหญ่ สาวกปารมีญาณัสสะมหันตตายะเพราะความที่แห่งสาวกบารมีญาณเป็นคุณใหญ่อิติดังนี้ อัฏฐครั้งนั้นมหาโมคคัลลาโนอันว่าพระมหาโมคคัลลานะอายสมาผู้มีอายุ อุปนิสายะเข้าไปอาศัยแล้ว กันละวาละคามะกังซึ่งบ้านชื่อว่ากันละวาละมัคคทรัตเถในแว่นแคว้นชื่อว่ามัคคตวิหารันโตอยู่อยู่ทิวเสในวันสตเมที่เจ็ดอัตโนปภชิตาทิวสโตขีดทิวสโตแต่วันอัตโนแห่งตนปภชิตะบวชแล้ว อัตโนปภชิตาทิวสโตแต่วันแห่งตนบวชแล้ว ถีนมิเทครั้นเมื่อความท้อแท้และความง่วง โอกมันเตครอบงำอยู่สัทธาราสังเวชิโต สังเวชิโตผู้สัทธาราอันพระศาสดา สังเวชิโตทรงให้สลดแล้วสัทธาราสังเวชิโตผู้อันพระศาสดาทรงให้สลดแล้ว วิโนเทตวาบรรเทาแล้วถีนมิทังซึ่งความท้อแท้และความง่วง ตถาคเตนะทินนางธาตุกัมมัฏฐานังสุนันโตวะสุนันโตฟังอยู่ธาตุกัมมัฏฐานังซึ่งกรรมฐานมีธาตุเป็นอารมณ์ ตถาคเตนะทินนัง ทินนางอันตถาคเตนะอันพระตถาคตเจ้าทินนางประทานแล้ว ตถาคเตนะทินนางอันอันพระตถาคตเจ้าประทานแล้ววะเทียว อุปริมัคคตยกิจจังยังกิจในหมวดสามแห่งมรรคในเบื้องต้น นิฏฐาเปตวาให้สำเร็จแล้ว ปัตโตถึงแล้วมัทธกังซึ่งที่สุด สาวกปารมีญาณัสสะแห่งสาวกบารมีญาณ สารีปุตตเถโรปิแม้อันว่าพระเถระชื่อว่าสารีบุตรอุปนิสายะเข้าไปอาศัยแล้วราชคหังซึ่งเมืองชื่อว่าราชคฤห์ต่างนั้นเอวะนั่นเทียววิหารันโตอยู่อยู่สูกรขาตะเลเนในถ้ำชื่อว่าสูกรขาตาสัตทิงกับสัทธาราด้วยพระศาสดา อติกมิตวาก้าวล่วงแล้วอัฐมาสังซึ่งเดือนด้วยทั้งกึ่งอัตโนปภชิตะทิวสโต ขีดทิวสโตแต่วันอัตโนแห่งตนปภชิตะขีดบวชแล้วอัตโนปภชิตะทิวสโตแต่วันแห่งตนบวชแล้ว เวทนาปริคหสุตันเต ครั้นเมื่อเวทนาปริคหสูตรสัทธาราอันพระศาสดา เทสยมาเนทรงแสดงอยู่ ทีฆนัคขปริภาชกัสสะแก่ปริภาชกชื่อว่าทีฆนัคขะ ภาคินายสะผู้เป็นหลานอัตโนของตน เปเสตวาส่งไปแล้วยานังซึ่งยาน สุตานุสาเรนะตามแนวแห่งพระสูตรปโตบรรลุแล้วมัทธกังซึ่งที่สุดสาวกปารมีญาณสะแห่งสาวกบารมีญาณปรัสสะปุคลัสสะปุคเลนะวัตถิตังภัตตังพุนชันโตปุคโลวิยะวิยะราวกะปุคโลอันว่าบุคคล พุนชันโตผู้บริโภคอยู่ภัตตังซึ่งภัตปรัสสะปุคลัสสะปุคเลนะวัตถิตังวัตถิตังอันปุคเลนะอันบุคคล วัตถิตังตักแล้วปรัสสะปุคลัสสะเพื่อบุคคลอื่น ปรัสสะปุคลัสสะปุคเลนะวัตถิตังภัตตังพุนชันโตปุคโลวิยะราวกะอันว่าบุคคลผู้บริโภคอยู่ซึ่งภัตอันอันบุคคลตักแล้วเพื่อบุคคลอื่นปุจฉาอันว่าอันถามอิติว่าจะก็อายสมาสารีปุตโตอันว่าพระสารีบุตรผู้มีอายุมหาปัญโยเป็นผู้มีปัญญามากโหติย่อมเป็นนานุมิใช่หรืออัฏฐภาเวภาเวครั้นเมื่อความเป็นอัฏฐะอย่างนั้นสติมีอยู่ โสสารีปุตตเถโรอันว่าพระเถระชื่อว่าสารีบุตรนั้นปาปุนิบรรลุแล้วสาวกปารมีญาณังซึ่งสาวกบารมีญาณ จิรัตเรนะโดยการนานกว่า มหาโมคคัลลานโตกว่าพระเถระชื่อว่ามหาโมคคัลลานะกัสมาเพราะเหตุไรอิติดังนี้ วิสัชนังอันว่าอันแก้อิติว่าสารีปุตตเถโรอันว่าพระเถระชื่อว่าสารีบุตรปาปุนิถึงแล้วสาวกปรมีญาณังซึ่งสาวกบารมีญาณ จิรัตเรนะโดยการนานกว่ามหาโมคคัลลานะโตกว่าพระเถระชื่อว่ามหาโมคคัลลานะอัตโนปริกัมมะมหันตตายะขีตายะเพราะความที่อัตโนแห่งตนปริกัมมะมหันตะขีดเป็นผู้มีบริกรรมมาก อัตโนปริกัมมะมหันตตายะเพราะความที่แห่งตนเป็นผู้มีบริกรรมมากอิติดังนี้หิเหมือนอย่างว่าทุกขตมนุษสาอันว่ามนุษย์ผู้ถึงแล้วซึ่งยากทั้งหลาย คันตุกามาเป็นผู้ใคร่เพื่ออันไป กัตถจิฐาเนในที่ไหนไหน นิคมันติย่อมออกไปขิปังพลันเอวะนั่นเทียวปณะส่วนว่าราชูนังหัตถิวาหนะกัปปนาทิงมหันตังปริกัมมังลัททุง ขีดทุงอันว่าอันราชูนางอันพระราชาทั้งหลาย ลัดขีดทรงได้ปริกัมมังซึ่งบริกรรมมหันตังอันใหญ่ หัตถิวาหนะกัปปนาทิงอันมีความสำเร็จแห่งพาหนะคือช้างเป็นต้น วัตติย่อมควรยถาฉันใด ราชูนางหัตถิวาหนะกัปปนาทิงมหันตังปริกัมมังลัททุงอันว่าอันอันพระราชาทั้งหลายทรงได้ซึ่งบริกรรมอันใหญ่ อันมีความสำเร็จแห่งพาหนะคือช้างเป็นต้น วัตติย่อมควรยถาฉันใด สัมปทังอันว่าคำเป็นเครื่องยังอุปมาให้ถึงพร้อมอีทางนี้ปัณฑิเตนะอันบัณฑิตเวทิตพังพึงทราบเอวังฉันนั้นปณะก็ตังทิวสังในวันนั้นเอวะนั่นเทียวสถาอันว่าพระศาสดากตวาทรงกระทำแล้วสาวกสันนิปาตังซึ่งการประชุมแห่งสาวกเวรุวันเนในพระวิหารชื่อว่าเวรุวันวัฏมานากัจฉายายะในเวลามีเงาอันเจริญอยู่ทัตวาประทานแล้วอัครสาวกัตถานังซึ่งตำแหน่งแห่งอัครสาวกเถรานังแก่พระเถระทั้งหลายทวินนางสองอุทิสิทรงแสดงแล้วปาติโมกขังซึ่งพระปาติโมกข์